สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองกันในใบงานที่สองนะครับ จะเป็นวาล์วกันกลับสองทางนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า Orgate valve ใช้ในการต่อขนานวาล์วสองตัวนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็มา off ก่อน off ก่อนนะครับ การลมออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จ่ายลมนะครับจากแหล่งจ่ายลมไปจ่ายให้กับวาล์วเราใช้วาล์วซ้ายขวาตัวนี้นะครับไปควบคุมกระบอกสูบทางเดียวตัวนี้ โดยผ่านตัว Orgate valve ตัวนี้นะครับ <coughs> เอาลมจ่ายก่อนนะครับ วาล์วขวานะครับเข้าที่หมายเลขหนึ่งนะครับ ซ้ายจ่ายแล้ว เสร็จแล้วจากซ้ายเนี่ยเราจะมาเข้าตรงจุด in นี่นะครับ in นะครับ in มีสองอันนะ in ซ้ายกับ in ขวานะครับ in ซ้ายนี่นะครับ in ซ้าย in ขวา ตัวซ้ายก็เข้า in ซ้ายนะครับนี่นะครับ ตัวขวาเข้า in ขวา เสร็จแล้วตรงนี้ out นะครับ out เห็นไม่ชัดนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ out นะครับ out ก็จะต่อไป <coughs> ควบคุมที่กระบอกสูบทางเดียวตรงนี้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับสำหรับใบงานที่สองนะครับ จะทดลองให้ดูนะครับ กดซ้ายก็ทำงานนะครับ กดขวาก็ทำงานนะครับเป็นการควบคุมกระบอกสูบทางเดียวแบบควบคุมได้สองที่ผ่าน Orgate valve นะครับ เป็นการขนานวาล์วโอเคนะครับ